รัชพลทรงเอชาแนลขอเสนอ 11 นักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของสโมสรบาร์เซโลนา ผู้รักษาประตูอันโทนี ลามาเล่อยู่ในยุค 1950 ถึง 1960 กองหลังคาร์เลส ปูโย โรนัล คูมัน เคราร์ด ปีเก้ กองกลาง เซคิโอ บุสเกต ซาบี้ เอนันเดส อันเดรส อิเนสตา ลีโอเนล เมสซี่ โยฮัน ครอยฟ์ กองหน้า คูบาล่า กองหน้ายุค 1950 ถึง 1960 โจเซฟ ซามิเทีย กองหน้ายุค 1920 ถึง 1930